อะไรอะไรเอาอะไรอะไร
มันคือ Intel Core
กูรู้ว่าของ Intel แน่แต่มันคืออะไร
มันคืออะไร
การ์ดจอ
เอาเดี๋ยวกูใบให้เลย เอามันคือไอ้นี่
มันคืออะไร
เอานี่กูใบสุดๆแล้ว
อะไรวะเดี๋ยวดูก่อน
อย่างโง่เลยนะอย่างโง่แล้วโง่แล้ว
อะไรวะทิว
Central Processing Unit
มึงเอาเฉพาะคำหน้า สามบรรทัดสุดท้าย
ไอ้โง่
เจ๋งแมม
คืออะไร
เมื่อกี้ครับมันคือ UPC มันคือคอม
UPC ห้อง
UPC เว้ย
เฮ้ย กูก็เขียนผิด
มันคือ
CPU
UPC ไม่รู้เหรอโอ้ใครก็รู้เนี่ย เออ
CPU ใช้ของอันนี้เหรอ
อ๋อ
อ่ะไม่กูหมายถึงอันเนี้ยแพง
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก่อนอ๋อ
อืม
โคตรโคตรแพงโคตรพ่อโคตรแม่แพง
3.20ไม่มันมีของออกใหม่อ่ะของไอ้นั่นน่ะมันสำหรับนัก overload อ่ะ
พอเงียบมันก็เงียบหมดเลยเนาะ
ก็เหมือนในห้องอ่ะ
เออ
แบบพอออกไปห้องปุ๊บแบบคุยกันเสียงดังแล้วสักพักปุ๊บพอมีแบบ กลุ่มสักสองกลุ่มมันเงียบพร้อมกันปุ๊บทั้งห้องจะเงียบหมดเลยแล้วก็หันไปดูที่ประตู
ไม่ไม่ไม่
เออแล้วมีเสียงรถผ่านด้วย
ลง ดารามา
ที่พวกกูเงียบอ่ะเพราะว่าพวกกูกลัวแม่งโดนผ่านคลิปที่แล้วแม่ง
ฮะ
โหดร้ายมาก
ฮะ ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ถ่ายไม่ปรึกษากูเลยแม่งคนทีม
ถ่าย ถ่ายอ๋อ
ไอ
กิน
ถ่ายอะไรวะ
เออ
ไอคลิปนั้นน่ะ
ที่อาถ่ายอ่ะ
เออ
ไอคลิปแรกกันเลย
ถ่ายเออถ่ายไม่ปรึกษาพวกกูเลย แล้วมันก็
ไหนของใครนี่
ไม่ตอนถามก็ไม่ลบข้างบนด้วยแม่งตั้งเด่นอยู่
กินนะ ฮะ
พักลบเหรอ
ดูไอ้ขำนะเว้ย
มันมีเซ็นเซอร์ไหมเซ็นเซอร์ไหม
เซนเซอร์หาอะไรแม่งชัดเจนเลย
กายพูดไม่พอเลยว่ะ
เออพูดไม่พอเลยว่ะ
โอ้ยเหี้ยมันพูดไม่พอเลย
เออไอสัตว์
ไม่พอเลยนะครับ อืม
ไอ้พูดเหี้ยถึงแม่งหัวร้อนเลยกู นอนนอน
เอาน้ำมาทาดหัวไป
วันนี้หัวร้อนทั้งวันแล้ว
หัวร้อนอะไร เนี่ยนั่งในที่ร้อนกินมาม่า ในที่อับเลย กูบางร้านเกมแม่งเหงื่อเต็มเลย
ฮะ
เอ้ยระวังของเขาลอกมาแล้วนะ
ร้านเกมตอนเช้าอ่ะเขาจะไม่เปิดแอร์ไหมเออ แล้วบอกกูก็ไปนั่งที่เขาไม่เปิดแอร์อ่ะไอ้เหี้ยแบบโคตรร้อนอ่ะ
มึงไปนั่งเองอันนี้ไม่มีเออ
มันโง่เว้ย
เฮ้ยมันที่ประจำของเรามันเข้าใจไหม
พวกกูก็โง่ไง ทดสอบ เฮ้ยโจ
อืม
ไป
ไปไหน
มา
ไปไหนวะ
อืม ไปเล่นพีบี
ไปกินเกะ MK สุกี้
อยู่ๆแม่งก็หิว
มึงกินข้าวดิกูเพิ่งกินข้าวเสร็จนี่
ไม่เป็นไร
แกงจืดโคตรอร่อย
กูมีขนมอยู่
หมายไปหยิบนมเค้กมากินมา ต้องห่วงนะว่าไม่กินก็แน่ขี้เกียจแปรงฟันใหม่
ฮะ
ขี้เกียจแปรงฟันใหม่ มึงแปรงครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เมื่อคืน
เมื่อกี้
<laughs> เมื่อคืน
ไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวานซืนหรือว่า
เมื่อวานตื่น
มึงไอ้เหี้ยเดือนก่อนโด
เดือนก่อนโอ้ไอ้เหี้ยแรงกูอีก
เดือนก่อน ทุเรศทุรังทุเรียนเงาะลำไยมากเลย
เอาเลยครับเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็วันนี้ผมก็มาแอบ
อะ
ถ่ายเหมือนเดิมนะครับบ๊ายบาย